เดี๋ยวเราดูนะว่าวันนี้เราจะหมดไปเท่าไหร่กับถนนคนเดินที่นี่
เริ่มแล้วทุกคนถนนคนเดินห้วยวังนอง ก็คือเรามาเปิดประเดิมวันแรกเลย เปิดวันนี้วันที่ 18 มันมีวันไหนบ้างนะ
อังคารพุธพฤหัส
ก็ดีนะ คืออังคารถึงพฤหัสมาเดินที่นี่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ไปเดินที่ริมมูล
พ่อค้าแม่ค้าก็จะได้ขายของ
ทุกวัน
ทุกวันเลยยกเว้นแค่วันเดียวคือวันจันทร์
นี่ไงร้านพี่เขา เจอแล้วร้านประจำ
จะเดินก่อนไหม
ส้มตำยำแซ่บเดี๋ยวขากลับมาเราค่อยมาซื้อถนนคนเดินที่ใหม่นี้คนที่เขาเดินมาแล้วนะเขาบอกว่ายาวมากเอาไม้หนึ่งราดเลยค่ะ
แม่ซื้ออะไร ไก่ทรงเครื่องซีฟู้ดมาจบกันที่ร้านโคกวุ้น
นวัตกรรมใหม่เดี๋ยวเราดูนะว่าวันนี้เราจะหมดไปเท่าไหร่ตอนนี้50 บาทแล้วตำทะเลเพิ่มหมูยอไม่เผ็ด
ก็คือมีที่นั่งกินข้างหลัง
ใช่ อันนี้เป็นโต๊ะของร้านพี่เขานะ ลูกค้าร้านพี่เขาก็คือเยอะนะ น่าจะตามมาจากคนเดินตำทะเลบวกหมูยอโคกนี้100 บาท
ร้านนี้เรา recommend เนาะ
ก็แซ่บเพราะว่ากินประจำแซ่บอยู่แล้ว ปูคือแบบ ฉ่ำเลย
ร้านแจ่วฮ้อนกันเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ชอบกินเวลามาถึงคนเดินเหมือนกันพูดแล้วนะมาลอง
ฝั่งนี้จะเป็นถนนคนเดินใช่ไหมฝั่งตรงข้ามจะเป็นโซนร้านอาหาร
จะสั่งอะไรอ่ะ
อะโวคาโดปั่นนมสด สวยมากเลย
ลองดู
ก็มันๆอ่ะ
อากินอะโวคาโดปั่นนะทุกคนที่ถนนคนเดิน ก็มันๆคือคนไม่กินหวานสั่งแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ food truck จะอยู่โซนข้างหลัง ต้องเดินมาให้ถึง <laughs> ถ้าเดินมาจนสุดเขาจะมีบ้านลม เปิดให้เล่นด้วย